วันนี้เราจะมาทำโครงงานเรื่องโรงเรือนดูแลรองเท้านารีอัตโนมัติกันค่ะ โดยสมาชิกของเรามีดังนี้ค่ะ เด็กชายฉัตรบดินทร์อนันต์เจริญกิจ ม สามทับหนึ่งเลขที่สาม เด็กหญิงโยสิตากนิษฐเสน ม สามทับหนึ่งเลขที่สามสิบสอง เด็กหญิงสุธิดาไทยประยูร ม สามทับหนึ่งเลขที่สามสิบแปดค่ะ โดยวัสดุส่วนกลไกการทำงานเนี่ยจะประกอบด้วยสายจัมเปอร์ สายไฟ เบรกบอร์ด รีเลย์ มอเตอร์ ปั๊ม ไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี สามสอง เอส สาม โมดูลแปลงไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ ถึง สามจุดสาม หรือ ห้า โวลต์ เซ็นเซอร์ ดี เอช ที ยี่สิบสอง ตัวต้านทาน สิบ เค และก็เคเบิลไท เป็นวัสดุส่วนโครงสร้างได้แก่ ท่อพลาสติกขนาด หก หุน ข้อต่อสามทางมุม แปด อัน ข้อต่อสามทางตรง สี่ อัน ข้อต่อโค้ง สี่ อัน พลาสติกคลุมโรงเรือน ของอุปกรณ์ ได้แก่ กรรไกร คีม เทป กาวสองหน้า เชือกฟาง บัดกรี น้ำยาประสาน ตะกั่วบัดกรีค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องหลักการทำงานนะครับ
มาดูหลักการทำงานนะครับ หนึ่ง เซ็นเซอร์วัดค่า สอง ส่งข้อมูลที่เซ็นเซอร์วัดได้ ไปยัง Google Sheet ผ่าน Wi-Fi สาม เราตรวจสอบค่าว่าค่านั้นถ้าความชื้นต่ำหรืออุณหภูมิสูง เราจะสามารถเปิดพัดลมและปั๊มน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นแล้วก็ลดอุณหภูมิได้ครับ สอง ในกรณีที่ความชื้นสูง เราจะเปิดพัดลมเพื่อไล่ความชื้นและไล่อากาศ เป็นเวลา สิบ วินาที ทั้งคู่ ทั้งขั้นตอนที่ หนึ่ง และขั้นตอนที่ สอง เป็นเวลา สิบ วินาทีครับ หลังจากนั้นเราจะวนกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ขั้นตอนเซ็นเซอร์วัดค่าครับ เราจะมาดูกันต่อเรื่องวัสดุและอุปกรณ์ครับ
ผลการทดลองนะคะ อุณหภูมิมีการแกว่งเล็กน้อย แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรุนแรง แสดงว่าช่วงนี้สภาพแวดล้อมมีความเสถียรพอสมควร และความชื้นมีการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ความชื้นแปรผันในระดับปานกลาง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิลดลงค่ะ
สรุปผลการทดลอง อุณหภูมิเริ่มต้นในระดับที่ค่อนข้างสูงที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส และค่อยๆ ลดลงเล็กน้อยตลอดช่วงเวลาทดลองจนถึงประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งบ่งบอกว่าตัวมอเตอร์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแน่นอน และความชื้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและค่อนข้างสม่ำเสมอ โดยเริ่มที่ประมาณ หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และมีค่าถึง เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในบางช่วง ซึ่งสอดคล้องกับการลดลดลงของอุณหภูมิ เนื่องจากความชื้นมักเพิ่มเมื่ออุณหภูมิลดลงค่ะ และถ้าผู้ไหนที่ต้องการรับชมรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เพื่อดูเล่มโครงงานของผู้จัดทำได้ค่ะ